นี่ค่ะพี่น้อง อันผักหอมเปรย์ที่พี่ว่านะคะเนาะ พี่เอาอัน พี่กายนั่นพี่ซื้อมาจากร้านเอเชีย กระถางหนึ่งมีต้นผักหอมเปรย์สองต้นกับ ผักกระแยงนี่อย่างนี้เขาจะสมกันมาให้พี่นะนะ อันทางละสิบเหรียญ บาดนี้พี่ก็เลยเอาอันผักหอมเปรย์สองอันนั้นมาแยกใส่กระถางละต้น มันละมีอัน อันมันละแก่ แก่มามันละเป็นดอกไหมพี่น้อง มีดอกละมีเม็ดน่ะนะพี่ก็เลยเอาเม็ดแห้งๆมันนั่น มาอันห่อใส่ถุงไว้พี่ก็เลยเอาในเอาเม็ดมันเก็บไว้น่ะนะคะพี่น้อง บาดนี้ตกมาปีนี้พี่ก็เลยเอามาหว่าน พี่หว่านนั่นใส่กระถางไว้นี่ล่ะกระถางนี่ละโลด นี่น่ะมันห้องก็เกิดนี่มันห้องก็ขึ้นเห็นบ่บาดพี่ก็เลยมื้อเช้าพี่ก็เลยมาแยก เอามาแยกอันเอาต้นที่ว่าอันที่มันแหย่กันน่ะนะพี่ก็เลยเอามาขยายพี่น้อง พี่เอามาขยายใส่กระถางใหญ่แนวนี่เห็นบ่ นี่ล่ะ พี่ก็เลยเอามาขยายใส่นี่ นี่ห้องก็ขยายมื้อเช้านี่จังว่ามื้อเช้าพี่งมมางมเฮ็ดอยู่แต่เช้า นี่ นี่เห็นบ่ห้อมเป็นดอกเด้นี่ก็ได้นี่เพราะว่าหยังติเพราะว่ามันนานเกิดระบาดนี่อัน ก็สิแก่คันต้นใดสิใหญ่แน่มันก็สิเป็นดอกแพร่แวะขึ้นมาจั่งซี้พี่ก็เอามีดกรรไกรมาตัด ตัดหม่องอันที่ว่ามันเกิดดอกนั่นออกเพราะว่าบ่อยากให้มันแก่ไวนั่นนะ ระงับการนั่นที่ว่ามันสิแก่เป็นดอกนั่นนะคันแก่เป็นดอกแล้วมันก็บ่ออกใบนะพี่น้องเฮาก็ต้องระงับมันไว้เนาะ พี่ก็เพิ่งมากามาช่ำพี่ก็สิโหดน้ำก็สิเอาปุ๋ยใส่ ตัวนี้ก็สิได้ขยายอีกเด้พี่น้องนี่ นี่ก็สิขยายอีกได้หลายต้นอยู่เด้นี่เนาะได้หลายหลายกระถางอยู่นี่ซ้ำซ่าหิมะบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย หันกลับมาเฮือนกะสดชื่นค่ะพี่น้อง เมื่อบานยากะสดชื่นอีกแบบนึงนะคะมาเฮือนเจ้าของกะสดชื่นอีกแบบนึงนะคะ พี่น้องจำได้อยู่เนาะค่ะเนาะนี่ดอกฮาสตานะคะ ดอกฮาสตากับดอกอัน กระถางนี่ลิ้นมังกรพี่เอามาขยายนะปีกายลิ้นมังกรเห็นบ่ ต้นลิ้นมังกร ดอกฮาสตาต้นฮาสตาพี่น้อง อ่อนจังใดแตกกอแตกแพร่พันธุ์เห็นบ่ปีกายที่ว่าพี่มาลกหญ้ายอกๆอยู่หม่องนี้เห็นบ่นี่ข้างบ้านหม่องฮ้านหมอลำพี่นี่ พู้นน่ะ แตกพะงะมีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องบาดเดี๋ยวนี้เป็นดอก ขาวจากผากว่าปานดอกสะเลเตเบิ่งลองเบิ่งลองงามบ่ เบิ่งยามใดก็งามเนาะพู้นน่ะ มันช่างสดชื่นใช่จริงๆตัวนี้คุณเห็นบ่คะ สีขาวธรรมชาติพี่น้องจ้า ดอก ตุ่มๆ ดอกตูมก็งามเด้พี่น้องเบิ่งลอง เห็นบ่คะ ดูลม อากาศดีค่ะมื้อนี้ แดดอยู่แต่ว่าหั้นเย็นเย็นสำบายนะบ่แม่นหนาว เย็นสบาย พี่น้องเห็นอยู่นั่นนั่นถังกิโล พ่อใหญ่เอาถังน้ำมาตั้งไว้ตั้งละบาดเพิ่นก็เอาน้ำใส่เพิ่นก็ เปิดน้ำใส่สายยางเพิ่นก็เอา ใส่หั่นเต็มๆแล้วบัดยาม นั่นเพิ่นก็เปิดเอาอยู่หั่นหดดอกไม้เพิ่น ไหลจอกๆอยู่หั่น อู้พี่งามดอกอันนี้วะงามเด้พี่น้องเบิ่งลอง ฮ้านหมอลำพี่ก็เลยบ่ได้มานั่งจักเทื่อพ่อใหญ่เอาน้ำมาใส่ เลยบ่ได้นั่งจ้อย พี่น้องเห็นบ่คะแตกพื้ยแผ่พื้นออกคักดีหวาพู้นน่ะ พู้นเต็มอยู่ กะว่าเป็นดอกแล้วบาดจักหน่อยหิมะมามันก็ตายนะพี่น้องหิมะมาก็ตายต้นเพิ่นก็ตายคือกัน ต้นเพิ่นก็เหย้าหิมะเนาะพู้นน่ะ แตกออกแม่แพร่พันธุ์พู้นน่ะเหลียวเหลียวเหลียว พู้น โพดไปเนาะ เต็มพู้นน่ะ อุ้ยอันซ้อนบ่า พี่มักดอกมันงามนะ ดอกงามดอกเขียวงามพู้นน่ะ คือดอกสะเลเตบ้านเฮาพี่น้อง หม้องตุ่มๆนี่คือดอกอันคือตุ่มดอกบัวเนาะ บ่แม่นดอกบัวดอกอิหยังวะ จักพี่เห็นงามอโลดมันเขียวงามอะนะ สวยงามงาม มีฮอดแมงเขียวๆ พู้นน่ะ เอ้ยอันซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาเนาะผู้เฒ่าก็สิเก็บไปบูชาพระเดะนี่เนาะ <laughs> ตัดใส่แจกันเนาะตัดตัดใส่แจกัน พี่บ่ค่อยเป็นคนประดิษฐ์ประดอยพี่น้องเชื่อว่าพี่งานศิลป์พี่บ่มีเดะ งานศิลป์นี่พี่สิบ่เป็นเลยแต่ว่าพวก ฟ้อนพวกร้องพวกรำนี่โอ้ยสุดยอด พี่มักทางนั้นมักการบันเทิง แต่ด้านศิลปะด้านอาร์ตด้านศิลป์นี่โอ้ยบ่เป็นวาดรูปยังบ่เป็นอยู่ วาดเป็นตั้งแต่ภูเขากับตะวันกับอั่นนกบิน <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะติ งามอีหลีเอ้าหั้นน่ะ พู้นเอ้ยลมเย็นเซยๆ <laughs> บรรยากาศสุดยอดค่ะพี่น้องบรรยากาศบ้านเรา มาเรือนเราก็ สำบาย เนี่ย กินข้าวกับอั่น ผัดอั่นกะเพราแล้วพี่ก็ลงมาส่องเบิ่งต้น พี่ลงมาปิดน้ำมาปิดน้ำให้พ่อใหญ่เพิ่นเอาไปใส่อั่นหม้องทางอั่นบักแตงโม พี่ก็เลยมาปิดน้ำพี่น้องเห็นบ่นี่ คือแมงอั่น คือแมงจีนูนเขียวบ้านเฮาเนาะพี่น้องว่าบ่ นี่แมงจีนูนเขียวบ้านเฮาคักๆเลยนี่ โอ้ยอยาก คันแม่นอยู่บ้านเฮาบ่พี่น้องกอจังซี่เนาะเอาไปไปเอาเอานอมันขุดเอาแหนงเอานอมันไปไปขยายออกเนาะค่ะคือสิได้หลายคักหลาย นี่ก็บ่ได้อันบ่ได้ขยายเด้พี่น้องก็เอาไว้แต่ปีปุ่นล่ะแต่ปีอะปลูกมันก็แตกออกเองพุ่นน่ะเห็นบ่พะงะพะงึอยู่ บักใหญ่หนึ่ง มื้อเช้าเห็นบ่นั่นไปลกหญ้าเด้อพ่อเหยาะอยู่กองหนึ่งนั่นก็เขาเมื่อ พุ่นอุ้ยอันซ้อนอันซ้อน นี่ล่ะผลงาน มื้อเช้ามานั่งลกหญ้าให้อันนี้ล่ะ พี่น้องเดียว เป็นบ่แม่นพี่เว้าเล่นเด้มันละงามหว่าพู้นน่ะ มันงามเป็นธรรมชาติน่ะนะพี่ละมักว่า ฮาสตาดอกฮาสตาฮาสตา เพิ่นเฮ็ดสร้างหลังอยู่ อุ้ยเพิ่น เฮ็ดสางหลัง
You do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you.
ดอกตูมตูม ถังน้ำก็สีเขียว พี่น้องเห็นไหมคะ ถังน้ำสีเขียว ห่านหมอลำพีก็เลยเป็นหม่องไว้โอ่งน้ำ ไว้ถังน้ำอากาศดีค่ะพี่น้องสดชื่นสดชื่น แนวพี่มักสีเขียวเนาะ พอถังน้ำพ่อใหญ่เราก็ซื้อมาให้สีเขียว นะ ออกแพร่พันธุ์ออกมาเป็นตาซ่อนให้นี่ พูดน่ะ บาดนี้ซุ่มนี้มันอัน เห็นบ่นี่ ซุ่มใดเป็นดอกแล้วแล้วมันแห้งเหี่ยวหัวโตมันก็จะ สลายไป โอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย แต่อยากอยู่บ้านเลย อยู่บ้านให้คนแก่เอาไป เอาไปวัดเนาะตัดเป็นช่อเป็นช่อใส่แจกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัดนี่เอาไปเหน็บแจกัน
When there's
นี่ค่ะ
hope is left in me,
เอาไปเหน็บแจกัน
can see what
ดอกสังหลางซิ่งลิงอยู่
and I'm always lost. There's nowhere
ความสวยงามของธรรมชาติ
all I do
ธรรมชาติสร้างสรรค์
more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you.
งามคักพี่น้อง
Take me in your arms
มัก สีเขียวมักดอกไม้มักสวนมัก
with your love.
แต่ว่าหั้นบ่ดูเฮ็ดคือพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาจั่งเป็นคนดูเฮ็ด
You lead.
Me, you, you make me whole.